โยกกลับมา เอ้า โอ้โห มันก็แย่เกิน dodge ได้แล้วแบบเนี่ยเห็นไหม คือผม dodge หลบได้เว้ยแต่แบบเนี่ยเห็นไหม dodge หลบแล้วเขาก็ dodge อีกอ่ะโอ้โห ไม่โกงชิบหายเลยแล้วผมโลกอ่ะมันจะโยกอ่ะมันโยกแล้วมันก็สวนไงนี่ไงนี่ไงอ่าเราต้องหลอกให้เขาโยกก่อนหนึ่งทีเอ้ยนี่ไงโยกแล้วเขาจะโยกอ่ะแล้วเราก็ซัดไงอ่าจังหวะนี้อ่า Hey you are my friend อัปเดตใหม่ rank rank ว่ะอ่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง map ครับที่ผมเนี่ยเคยติดงอมแงมในช่วงเวลาหนึ่งเลยก็ว่าได้เนอะเรียกได้ว่าเล่นเกือบทุกวันนะครับเล่นบ่อยมากในช่วงที่แบบตัวเกมปล่อยออกมาใหม่ๆเนอะแต่ตั้งแต่ที่แบบ ผมทำคลิปนะครับผม เอ เอฟ เค ไปก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตะ map นี้เลยมาดูซิว่าฝีมือผมเนี่ยมันจะพอแบบไปสู้กับพี่ๆใน rank เขาได้หรือเปล่าอืมนะครับเอาละครับตัดเข้าสู่ตัว map ที่เรียบร้อยกดรับหา spin ก่อนเลยแล้วกันแล้ว rank มันเข้าตรงไหนวะ ทางซ้ายเอ่อเป็นในส่วนของอันนี้มันเพิ่มเข้ามาเหรอว้าวมันคืออะไร มันคืออะไรราคาแพงชิบหายเลย สามหมื่นโหราคาอย่างเวอร์ครับมี fighting style อะไรใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมอ่าตอนนี้ผมใช้ basic อยู่โอ้ basic เลยเหรอ อ่าลองสุ่มๆหน่อยแล้วกันนะนะครับสุ่มไปเผื่อได้อะไรดีๆกับเขาบ้าง มาครับอือหืออะไรวะเนี่ยลีลาชิบหายเลยโอ้โห basic เหมือนเดิมโอเคกูไม่สุ่มแล้วก็ได้อ่ามาถือว่าแบบ จริงๆ fighting style มันไม่เกี่ยวหรอกอืมถ้าถ้าคนมันจะเก่งเล่นอะไรมันก็เก่งนะครับอ่ะไปนี่เลยนะครับ rank เอ่อ teleport to นะครับ match กดตรงนี้เหรอใช่ฟันอ่ะก็คือหาคู่นะครับ อ่าโอ้นี่ไงเหมือนว่าเราเนี่ยต้อง test นะครับเมื่อกี้มันเขียนว่าต้อง test ห้าครั้งก่อนเหรอเราถึงจะได้บบ rank อ้าวใช่ใช่เหมือนเป็นการวัดฝีมือขั้นต้นอย่างเช่นแบบว่าเอ้ยถ้าเราห้าเต็มห้าอ่าเราอาจจะได้ rank rank gold อะไรแบบนี้อ่าหรือถ้าเราพลาด สักสี่ครั้งชนะครั้งเดียวเราอาจจะได้บรอนซ์อ่า silver อะไรก็ว่ากันไปนะผมโอ้โหประสบการณ์เขาสองร้อยครั้งเลยเหรอวะเนี่ยมาดูซิว่า basic ของผมเนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่าคนจริงไม่ต้องเน้น fighting style โหดครับวัดวัดวัดทำไมหมัดแปลกๆวะแล้วผมก็หลบไง เฮ้ยเมื่อกี้โยกแล้วเมื่อกี้ผมโยกแล้วมันไม่ทันอ่ะที่จะโยกอ่ะโอ้ยอือทำไมผมอ่อนนะวะ ไม่ได้เล่นนานจนอ่อนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยอ่ะแล้วผมก็โยกไงแล้วผมก็เอ้ยชิบหายได้ไงกันมันฟุกมันฟุก อือหืออือหือกูโดนซอยเป็นขี้เลย เฮ้ย อือหือโยกอยู่นั่นแหละแล้วผมก็เข้าไงเฮ้ยเฮ้ยได้ไงกันเฮ้ยโอ้โห ulti แม่เจ้าเขาใช้ fighting style อะไรอ่ะ what roll เหรอใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรวะ high roll อะไรวะอะไร roll อะไร head roll อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ hand roll hand roll แหมนึกตั้งนาน เขาใช้ hand roll กับผมเลยนี่ hand roll ก็ hand roll ดิวะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ basic แล้วเจอ basic งัดไปทีนึงนี่แอนิเมชันกูไม่ต้องลีลาเลยพวก งัดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ซ้ำครับ เออเรียบร้อยเป็นไงอืม ไม่ต้องหรอกแอนิเมชันแอนิเมชันลีลาตอกเข้าไปทีนึงเรียบร้อยเลยเนี่ยยกยกเขาต้องโยกแบบนี้ยกเขาต้องโยกแบบนี้แล้วก็ซัดไง อืม โยกอยู่นั่นแหละชอบโยกเหรอเอาโอ้ชิบหายอ๋อ อ๋อมันรอจังหวะนี้อือหือแฮโลซัดตึงๆ ถ้าผมไม่ล้มนะผมจะซัดมันให้ตาย ผมกดรอเลยมา มา ล้มไหม ไม่ล้มอ่ะอ่าไม่ล้มอ่ะอ้าวอืมเป็นไงครับไม่ล้มอ่ะครับงงอะดิงงอะดิ กูก็ยังงงเหมือนกัน กูรอดได้ไงเมื่อกี้ Oh my god ผมว่ารอบนี้ผมเจอตัวตึงแล้วเพื่อนๆหกร้อยน็อกว่ะ เก็บ stat มาหกครั้งกูคงจะชนะเขาได้แหละแม่เจ้านี่ผมจะชนะหกร้อยน็อกได้เหรอเนี่ยโอ้เขาใช้ fighting style ใหม่ไอ้ที่มันห้อยแขนตรงเตงแบบเนี้ย fighting style อะไรวะอุ้ยนั่นไง อือหือ fighting style นี่คือแบบเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมันเป็น fighting style ที่แบบ หลบหลบได้ง่ายมากนะครับเฮ้ย โอ้หมัดผมช้า basic มันช้ามากอ่ะกว่าจะแบบควักหมัดดูกูอยากจะบ้าตาย เฮ้ยน่าไงครับอือหือ อืมอ่าต้องกะจังหวะหลบให้ดีๆโอ้ ชิบหายละ เฮ้ยโกงชิบหายเลยเมื่อกี้แบบผมดอนได้แล้วมัน ต่อยโอ้โห อือหือหลบเอ้าโอ้เมื่อกี้ผมโยกเร็วเกินไปเหรอเพื่อนๆโอ้โกงชิบหายเลยมันดอนได้รัวๆโอ้น็อก สองน็อกโอ้อือน่ะหมัดเขาออกเร็วกว่าด้วย คือผมกดเมาส์รัวๆจริงๆนะเพื่อนๆแต่มันไม่ออกอ่ะ มัน fighting style ที่แบบ dodge ได้เร็วมากนะครับโยกกลับมาเอ้าโอ้โหมันก็แย่เกิน dodge ได้แล้วแบบเนี่ยเห็นไหม คือผม dodge หลบได้เว้ยแต่แบบเนี่ยเห็นไหม dodge หลบแล้วเขาก็ dodge อีกอ่ะโอ้โห ไม่โกงชิบหายเลย เนี่ยเนี่ย อืม เขา dodge ได้เราก็ dodge เว้ยแต่เราเราไม่ perfect dodge อ่ะเออ มันต้อง perfect dodge เลยเหรอวะแป๊บนะ อันนี้แมตช์ที่สามคนเดิมอีกแล้วเหรอเกมดีนี่ ไอ้นี่คือเอ่อแมตช์ที่สองกับแมตช์ที่สามผมเนี่ยคนเดียวกันเลยนะเพื่อนๆ ให้ตายเถอะ เกมกะไม่ให้ผมเกิดเลยอ่ะมันเอาคนเดียวซ้ำสองรอบอ่ะ <laughs> กูจะเอาอะไรไปรอดวะเอาถือว่าเป็นโอกาสแก้แค้นอ่ะถือเป็นโอกาสแก้แค้นอ่า มาดูดิเบอร์ perfect ฉันจะสู้ได้ไหมโอ้โหเฮ้ยไงหลบไงหลบไงอ่ะโอ้ยเฮียน่าเกลียดมาก เฮ้ยผมว่าผมเรียนรู้อ่า มันจะหลบมันจะหลบถ้าเรา dodge ได้มันจะหลบ อ่าเอ้ยชิบหายเฮ้ยเหมือนเหมือนกูจะเรียนรู้แต่กูไม่เรียนรู้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าเข้าใจแล้ว นั่นคืออย่างนี้นี่เองอ่า เราต้องหลอกเราต้องสับหลอกไว้ อ่าเราต้องสับหลอกเราต้องสับหลอก เฮ้ยรับหนึ่งทีแล้วก็จะหลบแน่เนี่ยเอ้าโอ้ยเฮีย เมื่อกี้ช็อตซิทคอมมากมันโยกสองทีได้รัวเลยอ่ะ แล้วผมโลกอ่ะมันจะโยกอ่ะมันโยกแล้วมันก็สวนไงนี่ไงนี่ไงอ่าเราต้องหลอกให้เขาโยกก่อนหนึ่งทีเอ้ยนี่ไงโยกแล้วเขาจะโยกอ่ะแล้วเราก็ซัดยังไงอ่าจังหวะนี้อ่าเราโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงนี่ไงเขาโยกเขาโยกตามแล้วก็ซัดอ่าคือต้องทำให้เขาโยกก่อนเว้ยเออ pattern แค่นี้เลย อ่ะเขาโยกมาแล้วแล้วก็ซัดเอาเชี่ยแม่งโยกสองทีติด หลบกูหลบแล้วติ ตาย เฮ้ย สองครั้งติดผมว่าเกมมันคงไม่ใจร้ายมีครั้งต่อไปหรอกนะเออถ้าครั้งต่อไปผมได้คนเดิมผมก็ สุดจะทนแล้วกับคนอย่างเธอ และคู่ที่ออกได้แก่ดึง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 โอ้คนใหม่คนใหม่คนใหม่อ่าดีใจขึ้นมาหน่อยใจชื่นขึ้นมาเลยเฮ้ยคนไทยว่ะกูไม่เอ๋อว่ะเฮ้ย ใส่เลือกกูไม่เอ๋อด้วยอืม ไม่เอ๋อด้วยว่ะไม่เอ๋อว่ะเขาบอกว่าไม่เอ๋อว่ะไม่เอ๋อว่ะไม่เอ๋อได้ข่าวว่าไม่เอ๋อได้ข่าวว่าไม่เอ๋อเหรอโอ้ไม่เอ๋อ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 หลบไป ulti ไป ulti หลบมันบล็อกได้ไงบล็อก ulti ฉันได้เลย กูเครียดเลย อ่ะอ่ะมึงโยกอ่ะมึงขยันโยกกูก็โยกอ่ะ มึงขยันโยกกูก็โยกอ่ะ เอ้ย นี่ไงขยันโยกกูก็โยกเหมือนกัน เฮ้ย ulti อ่านำแล้วครับน่าจะนำแล้ว ไม่ลีลาครับ ซัดก่อนเลยได้เปรียบ อย่าให้เขาได้รีเลือดอย่าให้เขาได้รีเลือด อันเตนี่จีหมดอ้าวอ้าวกูเขินเลย เฮ้ย โยกให้ตลอดนะอ่ะมันจะเอา perfect dodge ให้ได้เลยเหรอวะ <laughs> โยกแบบไม่เอาอะไรแล้วอะแบบเฮ้ยกูจะโยกวันนี้กูจะโยกโยกโยก เอ้ยอ่า ulti อ่า มีหัวมีเหวอนะครับมีเหวอนะครับอืมหน้าแตกอะเดี๋ยวแก้เขินให้นะเดี๋ยวแก้เขินให้นะอืมไม่ง่ายหรอกไอ้หนุ่มเอ้ยอืมขึ้นมาหน่อยครับ เค โอ ตึงๆว่ะ อ่ะต่อไปน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วครับ มาดูว่าผมจะได้คู่หูไม่ใช่คู่ <laughs> คู่ต่อสู้ที่แบบ จมน้ำจมเนื้อหรือเปล่านะครับไม่เอาโหดเกินไปแบบไอไอฮอกอะไรนะสองทีติดกูจะบ้าตายเฮ้ยเลขสวยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดน็อกว่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนี่อ่าหน้าเกมอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่า Fighting Style มันเขียน basic หมดเลยเว้ยแต่พอมาสู้จริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งเออมันก็เลยงงนะครับ ใช่ มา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  แต่คนนี้เหมือนจะมี rank แล้วป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้เหมือนเขาจะเป็น rank gold แล้วป่ะถ้าผมเห็นไม่ผิดอะ rank gold rank bronze เนี่ยแหละครับเออโอ้โอ้ เออเฮ้ยวูฟเมื่อกี้หมัดของวูฟผมรู้ผมเคยเห็น อืมเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะหมัดหมัดวูฟเขาพลาดนะครับอืม คือถ้าเขาแบบต่อยลงแล้วแบบถ้ามันไม่โดนแบบเนี่ย เนี่ยแล้วผมก็ทีนึงจบเลยครับอืม pattern ง่ายๆสู้กับวูฟนะครับ อืมได้ไงกันโอ้ โดน ulti วูฟตายเลยกู อืมเย็นจับใจไม่ต้องกินเก๊กฮวยเลย ก็เย็นโอ้ เฮ้ยโอ้ Energy หมดต่อยไงให้ Energy หมดวะถือว่ากะมาไม่ดีนะไอ้หนุ่ม อืมแล้วหมัดสองเมื่อกี้ใช้ไม่ถูกจังหวะซะด้วย อ่า ปวดคอเหมือนกันนะเนี่ย rank ขึ้นแล้วว่ะเอ้ยผม unrank แล้วเพื่อนๆอ่า แล้วต้องทำยังไงอ่ะเออเอา warp ไปเหมือนเดิมเหรอ ผมต้องได้ rank แล้วสิใช่ป่ะอ่า rank ที่ออกคือ rank Gold สามว่ะเอ้ย
誰もが目を奪われてく。君は倒してきて究極の愛。